เนี่ยถ้าเราไม่ปล่อยเนาะ หลุดไปเนาะ
สวย มา
วางไป วางไปข้างล่างลึกหน่อย โอ้ จะอีกา
เก่งจัง
มา นี่นะครับรอตั้งนานเลยนะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับ Iu Mien Fishing นะครับผมวันนี้พาทุกคนมาที่อ่างเก็บน้ำแม่จางนะครับผม อำเภอแม่เมาะนะครับจังหวัดลำปางนะครับผม ก็ วันนี้มาลงหมายนี่นะครับผม เดี๋ยวมารับชมนะครับว่าจะ ได้ตัวไหมนะครับผมจะมีปลาไหมนะครับ
พ่อตักเองได้ใช่ไหม
ไม่ตักดีกว่ากลัวมันหลุดเพราะมันติดนิดเดียว
น้องนวลจันทร์นะคะ ว้าว เปิดคลิปแล้วก็ปลามาเลยนะคะ
นี่นะครับผม ปลาตัวแรกมาแล้วนะครับผม หลังจากที่เรารอมา2 ชั่วโมงนะฮะ เป็น น้องนวลจันทร์ไซส์งามๆเลยนะฮะ ปลาหมานมาแล้วครับผม ไปงามๆ เยี่ยม ดูนะ
ฮะ
อายนะครับ
จมน้ำเลยจ้ะ
ครับมาแล้วครับ ตัวที่สองนะครับผม สองแต้มแล้วจ้า เราไม่ปล่อยเลยนะ โอ้ ได้ เนี่ยถ้าเราไม่ปล่อยเลยเนาะ หลุดไปเนาะ
อ๋อไซส์สวย มา
วางไป วางไปข้างล่างลึกหน่อย โอ้ข้างล่างลึกหน่อย โอ้ จะอีกา
มาแล้วครับ ไซส์อะไรคะพี่คิว
น่าจะไซส์3 โล
ดูหมวกหนู
นี่นะครับคุณผู้ชม ไซส์3 โลครับผม เล่นเอาเหนื่อยเลย
ลูกนึงอะก่อน
ฮะ
น้ำท่วมหมดเลย เปียกหมด เกงพี่เปียกหมด
เฮ้ย เย้ ถ้าตัวไม่ใหญ่เนี่ยขอไม่อ้าหรอก
ปลากินของอันที่สอง
ตัวไม่ใหญ่ ไปข้างล่างไปข้างล่างเดี๋ยวขอบของอ่ะ ครับผม ตัวที่สี่แล้วนะครับ ของวันนี้นะครับผม ไปนะ
ฝนก็ใกล้จะมาแล้วนะคะ ท้องฟ้า